ที่นี่คือเฮเฟเล่ ดี ซี นะครับเป็น Distribution Center หลักของบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัดนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสาม ไร่นะครับในส่วนคลังสินค้าเนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ตารางเมตรนะครับสำหรับความโดดเด่นของคลังสินค้าแห่งนี้นะครับคือการลงทุนเพื่อตอบสนองทางด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับโดยที่ เริ่มต้นจากการออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสกายไลท์นะครับใช้แสงจากดวงอาทิตย์นะครับเพื่อเพิ่มความสว่างในการทำงานในคลังสินค้านะครับ การที่เรา ใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อเป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน ด้านหลังนะครับที่เห็นนะครับก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนจัดเก็บของคลังสินค้านะครับเรามีการลงทุนนะครับโดยใช้เครื่อง โฟล์คลิฟต์นะครับหรือว่าเราชื่อเขาว่า วี เอ็น เอ Very Narrow Aisle ส่วนที่ท่านเห็นทั้งสองฝั่งนี้นะครับจะเป็นส่วนจัดเก็บสินค้านะครับที่เราออกแบบไว้เป็น storage เราเรียกตรงนี้ว่าเป็น high rise racking นะครับมีความสูงทั้งหมด สิบเจ็ด เมตรนะครับมีทั้งหมด สิบห้า ชั้น พื้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้สามารถรับน้ำหนักสินค้าได้ถึง แปด ตัน สามารถเก็บสินค้าได้ สองหมื่นห้าพัน รายการ จะเห็นได้ว่าการออกแบบ bin location ของเรานะครับจะอยู่ในลักษณะ สาม bin แรก จะเป็นลักษณะที่มือเอื้อมถึง ซึ่งทำให้พนักงานสามารถหยิบสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชั้นที่ สี่ จนถึงชั้นที่ สิบ นะครับจะใช้รถ ขนาดกลางในการยก ชั้นที่สูงจากชั้นที่ สิบ เป็นต้นไป เราจะใช้รถ วี เอ็น เอ ที่ท่านเห็นไปแล้ว ส่วนด้านนี้นะครับเป็นส่วน conveyor ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถส่งสินค้าจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วย speed ของ conveyor ที่ทำไว้นะครับ การเคลื่อนย้ายนะครับจะ รวดเร็วกว่าการเคลื่อนย้ายโดยใช้ power pallet ธรรมดาประมาณ สาม เท่า ด้านหลังที่ท่านเห็น Route หกสิบหก นะครับเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึง efficiency หรือประสิทธิภาพที่เฮเฟเล่เราได้กล่าวถึงนะครับจากรูปแบบของคลังสินค้าที่ถูกออกแบบมาในลักษณะตัว I โดยที่เราใช้นิยามของคำว่า Route หกสิบหก ซึ่งเปรียบเสมือนทางด่วนในสหรัฐอเมริกามาเปรียบเทียบถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการขนย้ายสินค้าจากส่วนจัดเก็บไปยังส่วนจัดส่ง ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับเป็น rack สำหรับเก็บคลังสินค้าเราเรียกว่า mezzanine นะครับสูงทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับสามารถเก็บสินค้าได้ทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน ชนิดแตกต่างกันนะครับ หลักการของการใช้ลักษณะการเก็บโดยใช้ mezzanine นี้ก็คือการที่เราใช้เก็บสินค้าที่มีขนาด ไม่ได้มาตรฐานนะครับจะมีตั้งแต่ชิ้นเล็ก และมีชิ้นใหญ่ที่เกินกว่า rack ปกติที่เราเก็บสินค้ากันเราไปดูในรายละเอียดข้างในกันนะครับว่าเราเก็บอะไรใน rack แห่งนี้นะครับ นี่คือ mezzanine ส่วนหนึ่งของการเก็บสินค้าของเฮเฟเล่โดยเราออกแบบสำหรับเก็บสินค้าที่มีลักษณะ แตกต่างไปจากสินค้าปกติยกตัวอย่างสินค้าที่เป็นลักษณะชิ้นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นสินค้าที่เป็นมือจับนะครับหรือสินค้าที่เป็น ป้ายโลโก้เฮเฟเล่ของเฟอร์นิเจอร์สำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ มากกว่าปกติซึ่งไม่สามารถเก็บได้ใน high-rise rack ปกตินั้นเราจะเก็บไว้ใน mezzanine ชั้นบนสิ่งหนึ่งที่เป็น key สำคัญของเฮเฟเล่คือการออกแบบคลังสินค้า ให้ตอบสนองการใช้งานเพื่อให้มีการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในคลังนั่นคือปรัชญาของเฮเฟเล่ครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ง่ายมาก ๆ แค่กดที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ